สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีความรู้เกี่ยวกับแรงงานเด็ก ซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาแนะนำให้ทราบ เผื่อว่าจะมีบุตรหลานหรือคนรู้จัก ที่จะเข้าไปทำงานเพื่อเป็นการหารายได้เสริมระหว่างเรียน หรือช่วงปิดเทอมมาเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว หรือช่วยแบ่งเบาภาระให้ผู้ปกครอง นับว่าเป็นการดีที่เด็กๆจะรู้จักการทำงาน ในฐานะผู้ปกครองควรส่งเสริมและให้คำแนะนำอย่างถูกต้อง ทั้งในเรื่องกระบวนการเรียนรู้และทางกฎหมายนะครับ
แม่ครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมอยากจะขอไปทำงานพิเศษช่วงปิดเทอมนี้กับพ่อครับ
หืม งานเช็ดกระจกตึกสูงน่ะเหรอลูก
ใช่ครับ
แต่ลูกยังเด็กอยู่เลยนะ เพิ่งอายุสิบหกปีเอง ไปทำได้เหรอ ที่บริษัทพ่อเขาจะรับหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมถามพ่อแล้วครับ พ่อว่าน่าจะได้อะครับ
คุณคะ ลูกยังเด็กอยู่เลยนะคะ อายุเพิ่งจะสิบหกปีเอง ที่บริษัทเขาจะรับลูกเข้าทำงานหรือคะ
น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ วันจันทร์นี้ผมว่าจะลองพาลูกเข้าไปที่บริษัทดูก่อน เห็นลูกตั้งใจ อยากจะทำงานเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ เครื่องเก่าอะ แป้นพิมพ์มันชักเลือนรางไปแล้วนี่
ค่ะ ฉันเข้าใจ แต่ก็เห็นว่าลูกยังเด็กอยู่ แล้วไปทำงานเช็ดกระจกสูงๆอย่างนั้น ฉันเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกค่ะ
แม่ครับ ถ้าที่บริษัทพ่อรับผมเข้าทำงานจริงๆ ก็คงจะไม่ได้ขึ้นไปเช็ดที่สูงมากนักหรอกครับ ผมลองค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตดูแล้วอะครับ ถ้าทำงานในที่สูงตามกฎหมายระบุไว้อะครับ ต้องไม่เกินสิบเมตรนะครับแม่ นะครับ แม่นะครับแม่ ให้ผมลองไปสมัครดูนะครับ นะครับ นะครับ
จ้าจ้าเอาเถอะจ้ะ ลองเข้าไปสมัครกับพ่อดูก่อนแล้วกันนะ
เย้ ขอบคุณมากเลยครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตามมาตรา สี่สิบเก้า ผมเห็นควรว่าตินจะสามารถทำงานเช็ดกระจกกับพ่อของเขาได้ครับ ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดังนี้
พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หมวดสี่ การใช้แรงงานเด็ก มาตรา สี่สิบเก้า ห้ามมิให้นายจ้าง ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็ก อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง งานหลอม เป่า หล่อ หรือรีดโลหะ วงเล็บสอง งานปั๊มโลหะ วงเล็บสาม งานเกี่ยวกับความร้อน ความเย็น ความสั่นสะเทือน เสียง และแสง ที่มีระดับแตกต่างจากปกติ อันอาจเป็นอันตรายตามที่กำหนดในกฎกระทรวง วงเล็บสี่ งานเกี่ยวกับสารเคมีที่เป็นอันตรายตามที่กำหนดในกฎกระทรวง วงเล็บห้า งานเกี่ยวกับจุลชีวันเป็นพิษ ซึ่งอาจเป็นเชื้อไวรัส แบคทีเรีย รา หรือเชื้ออื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง วงเล็บหก งานเกี่ยวกับวัตถุมีพิษ วัตถุระเบิด หรือวัตถุไวไฟ เว้นแต่งานในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง วงเล็บเจ็ด งานขับหรือบังคับรถยก หรือปั้นจั่น ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง วงเล็บแปด งานใช้เลื่อย เดินด้วยพลังไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์ วงเล็บเก้า งานที่ต้องทำใต้ดิน ใต้น้ำ ในถ้ำ อุโมงค์ หรือปล่องในภูเขา วงเล็บสิบ งานเกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสีตามที่กำหนดในกฎกระทรวง วงเล็บสิบเอ็ด งานทำความสะอาดเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ ขณะที่เครื่องจักรหรือเครื่องยนต์กำลังทำงาน วงเล็บสิบสอง งานที่ต้องทำบนนั่งร้านที่สูงกว่าพื้นดินตั้งแต่ สิบ เมตรขึ้นไป วงเล็บสิบสาม งานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
ซึ่งตามเนื้องานที่ตินจะไปทำก็ตรงกับข้อ สิบสอง พอดี ทั้งนี้ยังมีข้อห้ามเกี่ยวกับสถานที่ที่ห้ามทำงานของเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดังนี้ครับ
มาตรา ห้าสิบ ห้ามมิให้นายจ้าง ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็ก อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานในสถานที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง โรงฆ่าสัตว์ วงเล็บสอง สถานที่เล่นการพนัน วงเล็บสาม สถานเต้นรำ รำวง หรือรองเงง วงเล็บสี่ สถานที่ที่มีอาหาร สุรา น้ำชา หรือเครื่องดื่มอย่างอื่น จำหน่ายและบริการ โดยมีผู้บำเรอสำหรับปรนนิบัติลูกค้า หรือโดยมีที่สำหรับพักผ่อน หลับนอน หรือมีบริการนวดให้แก่ลูกค้า วงเล็บห้า สถานที่อื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
ทีนี้เราก็มาดูกันต่อไปดีกว่านะครับ ว่าตินจะได้เข้าไปทำงานอย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่
กลับมาแล้วครับแม่
เป็นยังไงบ้างจ๊ะพ่อลูก มีข่าวดีมาบอกแม่หรือเปล่าเอ่ย หน้าของลูกยิ้มแบบเนี้ย ต้องได้งานทำแล้วแน่ๆเลย
ครับแม่ ผมได้งานทำแล้วครับ
ลูกเราเนี่ย ถ้าโตไปแล้ว มีงานทำเป็นกิจจะลักษณะจริง ๆ คงต้องเงินเดือนเยอะกว่าพ่อแน่ ๆ เลย
ทำไมเหรอคะ
ก็เพราะเจ้านายเค้าอนุญาตให้ทำงานได้ ตามที่ตินเคยบอกตาลไปนั่นแหละว่าให้ทำงานเช็ดกระจกได้ แต่ต้องมีความสูงไม่เกินสิบเมตร เจ้านายก็เลยคิดว่าจะให้ลูกลองทำงานเฉพาะชั้นหนึ่งกับชั้นที่สองเท่านั้นแหละ ผมเองก็เป็นห่วงลูกเหมือนกัน เพิ่งเริ่มต้นด้วย เลยว่าจะให้ลองแค่ชั้นสองพอ
ก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกับการที่ลูกจะได้เงินเดือนเยอะกว่าคุณตรงไหนนี่คะ
ก็เจ้าตินน่ะสิ จะไปขอทำงานวันเสาร์ด้วย ถ้ามีจ๊อบพิเศษ
แหม ขยันจังเลยนะเจ้าลูกชาย
แต่ก็ไม่ได้หรอกนะ เจ้านายบอกว่าให้ทำได้แต่พอประมาณ แต่ให้ทำวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หรอก เพราะตามกฏหมายแรงงานเด็กน่ะ ให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ทำงานได้ตามเวลาปกติ และห้ามทำงานล่วงเวลา หรือทำงานในวันหยุดด้วย
แหม พ่อครับ จะฟ้องแม่ทำไมก็ไม่รู้
จ้าจ้าดีแล้วล่ะติน เราน่ะยังเป็นเด็กอยู่ ทำงานเท่าที่ทำได้ตามอายุ ตามกฎหมายน่ะดีแล้วจ้ะ คุณเองก็ต้องดูแลลูกๆดีๆนะคะ แล้วเนี่ยจะเริ่มงานกันเมื่อไหร่ล่ะ
ผมเริ่มงานได้วันจันทร์หน้าเลยครับแม่
เห็นไหม บอกแล้วลูกเราน่ะ มันขยัน พ่อล่ะภูมิใจจริงๆ
เอาล่ะเอาล่ะ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันได้แล้ว จะได้ลงมากินข้าว
ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับละครสั้นเรื่องนี้ อย่าลืมนะครับ ตามมาตรา สี่สิบแปด ห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุด เมื่อทราบกันแล้วก็ต้องดูแลบุตรหลานและเด็กในปกครอง ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ในการทำงานกันด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแรงงานเด็กอีกเรื่องนึง จะเป็นเรื่องอะไร คราวหน้าพบกัน สวัสดีครับ